ก็สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้มาดูรีวิว อี เอ นะครับ อี เอ ตัวนี้นะครับ จะเทรดในคู่เงินเดียวนะครับ อยู่ที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะครับ ที่ ที่ผ่านมานะครับ ก็ เอ่อ ทำกำไรไป ตัวนี้น่าจะกำไรไปทั้งหมด ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่าเทรดมาประมาณสักปี ปีกว่าแล้วนะครับ ก็คือยังอยู่รอดในตลาดนะครับ แต่นะครับทางโบรกเกอร์นะครับ เอ็ม ที โฟร์ ก็มันแสดงผลย้อนหลังได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ เอ่อ ก็มีการถอนออกไปนะครับ ถอนออกไปทุกๆเดือน ไม่ใช่ทุกเดือนครับ ก็ประมาณ สาม เดือนครั้งหนึ่ง ก็ครั้งละประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ หรือ สาม สามพัน สามพัน เซนนะครับ ห้าพัน เซน หรือ ห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็โชว์แค่เดือนเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ได้เห็น เอ่อ ความต่างเท่าไหร่นะครับ ส่วนทุนนะครับที่ใช้รันก็อยู่ที่ประมาณ หมื่น เซนครับ หนึ่งหมื่น เซนก็ประมาณ สามพัน ต้นๆ สามพันหนึ่งร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่ Exchange Rate นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง หนึ่งหมื่น เซนนะครับ ก็คือซึ่งทางลูกค้าก็ถอนออกไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ E ตัวนี้ <coughs> มันจะเทรดใน time frame หนึ่งนาทีนะครับ แต่ แต่ว่านะครับ ตัวที่ <coughs> มาสแกนเทรนนะครับ มันจะเป็นเทรน ดี หนึ่ง นะครับ มันก็เลยเทรดตามเทรน ออกไม้ตามเทรน ไม่ต้องกลัวว่าผิดทาง ถึงจะมีลากนิดหน่อยนะครับ ก็กลับมาเข้าสู่เทรนปกตินะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนนี้ maximum drawdown ที่ผมเห็นสูงสุดก็ลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา <coughs> นะครับ ก็แต่สูงสุดที่เคยเห็นมาเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มรันมาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีลากอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็เคลียร์ไม้ได้นะครับ ก็คือผ่านพ้นผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ มาแล้ว ก็เป็น อี เอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่หลักการทำงานก็ใช้เป็น moving average นะครับ สองเส้นตัดกัน แล้วก็จะมีพวกสัญญาณ indicator ตัวอื่นเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมองหา passive income แบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับ ก็ทุนใช้ไม่เยอะนะครับ ก็ฟรีทุกอย่างนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็คือติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัพคลิปใหม่ให้ชมเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็อาจจะ สองอาทิตย์ครั้ง เดือนละครั้งนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่นะ วันนี้มีเวลาก็เลย เอ่อ มานำเสนอนะครับ มาคือมาอัปเดตผลประกอบการให้นะครับผม ก็ถ้ายังไงถ้ากด เอ่อ ติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ ช่องของผมนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ของผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ